ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำค่ำคืนวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 คู่ที่เราหยิบมาวิเคราะห์กันในวันนี้ เป็นเกมที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 2 พบกับเอฟเวอร์ตันทีมอันดับ 7 โดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาประมาณตี 3ตามเวลาในประเทศไทยสำหรับเกมในค่ำวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นวันครบรอบ 63 ปีของเหตุการณ์สำคัญของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่มิวนิกปี 1958 โดยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกกับเอฟเวอร์ตันจะมีการวางพวงหรีดและนักเตะทั้งสองทีมจะสวมปลอกแขนสีดำเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้านสถิติการพบกันทั้งหมดแบบเหย้าเยือนพบกันมาแล้ว 179 ครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 82 ครั้งเอเวอร์ตันชนะไป 54 ครั้งเสมอกัน 43 ครั้งสภาพทีมโดยทั่วไปของทั้งคู่นั้นล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือโอเล่กุนนาโซชาพาปีศาจแดงโชว์ฟอร์มสุดโหดไล่ถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป 9-0 ในเกมล่าสุดพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงตามหลังเพียงแมนซิตี้ 3 แต้มและแข่งมากกว่า 1 นัดทีมจะต้องลุ้นความฟิตของเอดิสันคาวานีกองหน้าตัวเก่งชาวอุรุกวัยที่เจ็บข้อเท้าจากวันชนะนักบุญถ้าลงเล่นไม่ได้อองโตนี่มาซิยาวก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งทางด้านปอป็อกบาที่ได้พักกับเกมเซาท์แฮมป์ตันก็มีลุ้นกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยโดยเมสันกรีนวูดก็จะหลีกทางให้ฟากของผู้มาเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันของกุนซือคาร์โลอันเชลอตติพาทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินบุกเอาชนะลีดยูไนเต็ด 2-1 ในนัดล่าสุดทำให้พวกเขาสร้างสถิติชนะนอกบ้าน 4 นัดติดต่อกันเลยทีเดียวในเวลานี้จอร์แดนพิกฟอร์ดยังเจ็บสะโพกอยู่ไม่น่าจะฟิตทันที่จะลงสนามงานนี้โรบินโอเซนก็ทำหน้าที่เฝ้าเสาแทนต่อไปอีก1เกมส่วนอันลันผู้เล่นมิดฟิลด์ยังเจ็บไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เช่นเคยขณะที่โจชัวคิงที่ได้มาจากบอร์นมัธก็น่าจะนั่งสำรองต่ออีก1เกมหากมองถึงความน่าจะเป็นของเกมนี้เจ้าถิ่นแมนยูต้องยอมรับว่าช่วงนี้มือขึ้นอย่างแท้จริงเรียกว่าการที่มีแมตช์ถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป 9-0 ถือเป็นการแสดงให้เห็นความเหี้ยมโหดที่พวกเขาควรจะทำตั้งนานแล้วซึ่งสถานการณ์ในตารางที่กำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันขนาดนี้ยิ่งต้องจัดหนักในทุกนัดที่ควรจะเป็นแม้ทีมเยือนจะเป็นถึงเอเวอร์ตันภายใต้การนำทัพของกุนซือคาร์โลอันเชลอตติแต่ด้วยฟอร์มและรูปเกมตลอด 3 นัดหลังสุดพูดได้เต็มปากเลยว่าสู้เจ้าบ้านลำบากแน่นอนโดยเฉพาะเกมรับที่พลาดง่ายแทบทุกเกมดูทรงแล้วต้านความแข็งแกร่งไม่ไหวตามสูตรเมื่อพิจารณาภาพรวมของทั้งคู่แล้วเชื่อว่าเจ้าบ้านปีศาจแดงแรงฤทธิ์เกิน 100% แน่นอนส่วนทัศนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่อื่นๆแอสตันวิลล่าพบกับอาร์เซนอลคู่นี้เชียร์ปืนใหญ่คืนฟอร์มคว้าชัยเบอร์ลี่พบกับไบรตันคู่นี้ให้เชียร์ไบรตันเบียดชนะได้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้เชียร์นิวคาสเซิลเบียดเฉือนวิวฟูแลมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้เชียร์เวสต์แฮมบุกเข้าวินสบายๆ